โอ้ย ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำเลยย่าเอ้ย ฝนตกฝนตก อืม ตกเลย อืม แรงตกแรง ปาดพี่น้อง <laughs> เอานอนนอนชิดนอน นอนชิด
ทางช่วยเด้อทางไปเด้อ
<laughs> ยาวชิดฝนตกแล้ว นอน
นอนเลย
<laughs> โอ้ยย่าบอกขอแบบนี้มานานหลายวันแล้วเพิ่งมา
มันจะได้เย็นๆเนาะ
เออ อืม
โอ้ยหนาวข้าวเก็บหมดเลยเนาะ
ฮะ
ข้าวเก็บหมดแล้วเนาะที่เรา เข้าไปกัน อันนี้ก็รู้เรื่องแล้วเนี่ย
ลมแรงมากเลยพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ยฝนตกฝนตก อืม
พอฝนตกนะคะฝนตกก็ข้างหน้าก็โดนหลัง
วันนี้เรานำฝนมาวังเยี่ยม
ค่ะ เหมือนจะปีจำปา แมว บ้านที่บ้านจะเก็บแล้วเนาะ โอ้ยดีจังเลยแอน ไม่ต้องรดน้ำดอกไม้แล้วเอ้
เดี๋ยว
ยดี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 
ต้องถามว่าที่นั่นน่ะตกไหมพอดีน้องปาล์มไม่รับโทรศัพท์เลย
เหรอ หรือว่าจะไม่ถึง ขอให้ถึงเถอะเราจะได้ไม่ต้องรดน้ำดอกไม้เอ้
ไม่รู้ที่นั่นน่ะฝนตกไหม เอ๊ ดีใจมากเฮลั่นอะเฮลั่น
โอ้เฮ้
เอ๊ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้แล้ว
เราไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ดอกไม้
เอ๊แต่ไม่รู้ที่นั่นตกไหมไม่รู้เลย โอ้ คน บรรยากาศนะบรรยากาศ โอ้ ตกแรงมากเลยดาดา โอ้ โอ้โหลมก็มาลมก็มา อ้าว ต้นมะยมต้นมะยมมันหลุดปะนั่น โอ้ โอ้ยตกหนักเลยมื่อนี้พี่น้องเอ้ย มีทั้งลมมีทั้งฝนนะ ยาพาก็มาตาก อะไรคะมาตากลมเย็นเพราะว่าอากาศมันร้อนหลายวันแล้ว ทดสอบสังกะสีใหม่ด้วยนะคะ การมุงหลังคาใหม่ด้วย เห็นเขาบอกว่าวันนี้ฝนจะตก ตกจริงๆ ยาพามีความสุขมากเลยนะเพราะว่าลมเย็นสบายสบาย นะเพราะว่าร้อนมาหลายวันแล้วนะคะ ถ้าตกที่วังเยี่ยมนะพวกเราก็ดีใจมากเลยนะคะต้นไม้นะคะ ดีใจกับต้นไม้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้เลยนะคะจ้ะ ดีใจมากเลย ต้นไม้มีน้ำแล้ว นะวันนี้ก็ขอให้เสือปุ๊น้องหมิวนะคะที่เดินทางไปจังหวัดสุรินทร์นะคะเห็นเสือบอกว่าปุ๊กับหมิวไปจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะเพราะว่าเสือบอกว่ามีงานแต่งญาตินะก็กลับไปสุรินทร์สองวันนะคะเดี๋ยววันที่8ก็กลับมาค่ะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับนะคะ ตอนนี้ก็เพื่อนร่วมงานทีม YouTube เรานะคะก็มีบางส่วนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่แล้วนะคะจ้ะ ส่วนคนที่อยู่ก็ดูแลพื้นที่ต่อไปนะคะ วันนี้แอดแอนกับดาด้าก็เปลี่ยนกันมานะคะวันนี้เนาะ เปลี่ยนกันมาเพราะวันนี้เวรโดมของยาชี พรุ่งนี้ก็จะเวรโดมของแอดแอนนะคะพรุ่งนี้แอดแอนก็ไม่ได้มาวันนี้ก็ เวียนกันมานะคะก็แอดแอนก็มากับดาด้านะคะวันนี้เนาะ มาอัปเดตบ้านปู่ผ่องย่าพานะคะ มาถึงก็สวยงามมากแล้วตอนนี้แอดชิดก็กำลัง เขาเรียกว่ากำลังเก็บขอบอยู่นะคะตอนนี้ แอดชิดเก็บขอบอยู่นะคะมืดนะมืดมาแล้วนะหมายถึงว่าความมืดนะยังไม่มีความสว่าง พอเก็บขอบแล้วก็สวยมากเลยนะคะนู้นนะคะพี่น้อง นี่นะคะลมก็แรงลมก็แรงทดสอบหลังคาใหม่ด้วยนะวันนี้ โอ้ สวยงามสวยงาม ดาด้ากวาดแล้วดาด้าจะกวาดจะพร้อมจะนอนแล้วตอนนี้ ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว น้องมาก็มาเฝ้าย่าด้วยน้องมา โอ้ลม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  สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ